สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ หรือว่าสวนโคกมืดเกษตรครอบครัวนั่นแหละพี่น้อง ก็พามาชมบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ลูกน้องดีใจพี่น้อง ลูกน้องดีใจแล่นหลัด ด้านนี้ก็สนามหญ้ารูซี่ปลูกมา 3-4 ปีแล้วพี่น้อง เอาไว้เลี้ยงงัวเนาะ ก็กว้างเติบพี่น้องเลย ด้านนี้ก็คอกวัว มีงัวมีหมา สัตว์เลี้ยงแสนรัก ด้านนี้ก็สวนลิ้นจี้สวนมะพร้าวหมากเขียบพี่น้อง หมากเงาะ กำลังปลูกเนาะ มีต้นกล้วย กับบรรยากาศยามแลง อันนี้ก็กล้วยหอม กอบัวก็กำลังใหญ่พี่น้อง กอบัวแดง เอามาจาก สระนาหนองคูนพี่น้องเอามาปลูกไว้ ย่านป่าฮ้อนเนาะ เอาให้ป่าส้นอยู่นะพี่น้อง ต้นกล้วยกับปลูกรอบ กำลังสิขุดหลุมปลูกอีกพี่น้อง กล้วยหอมทอง กล้วยนี่ก็มีประมาณเกือบๆ200แล้วแหละ ประมาณ200แล้วแหละพี่น้อง รวมอันเก่านำเนาะ ด้านนี้ก็กล้วยหอมนาคของบ้านไร่ส่งมาให้เนาะ กัลยาณมิตรที่ดี อันนี้ก็ กล้วยมะลิอ่องพี่น้องเบิ่งเอาผู้สูง อันนี้ยังไม่แทงปี ยังบ่แทงปีพี่น้องอันนี้นะ แต่กล้วยหอมนาคนี่ ออกเครือแล้ว มะเขียบก็มีพี่น้อง ปลูกซับระหว่างต้นกล้วย ติดลูกให้กินต้นละหน่วยสองหน่วยเนาะ อันนี้กล้วยหอมนาค ด้านนี้ก็กล้วย <laughs> กล้วยน้ำว้าแล้วก็มะม่วงแก้วขมิ้นนำ มักกินหยังเฮาก็ปลูกไปเนาะพี่น้อง ต้นมะเขียบนี่ก็มี เกือบๆ50ต้นพี่น้อง ต้นมะม่วงคือกัน ประมาณ50กว่าต้น ต้นมะม่วงเนาะ รวมทั้งหมด ด้านนี้ก็ หญ้าลูซี่เพิ่งปลูกนะพี่น้อง แล้วก็หญ้าเนเปีย งัวน้อยก็มันลอยกินประจำ อันนี้แหละเกษตรแฟมิลี่ SKM เกษตรแฟมิลี่ มีแปลงหญ้า มีต้นกล้วย มีสระปลาพี่น้อง เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว มีสวนหมากพร้าว สวนลิ้นจี่ ปลูกหญ้าเนาะพี่น้อง ด้านนี้ก็แก้วมังกร อันนี้ปลูกบ่ได้ดูแล เพราะว่างัวดึงพี่น้อง แต่เขาทนเนาะ นี่ งัวดึงกับปล่อยธรรมชาติ แต่ด้านนี้นะเห็ดค้าง เสริมข้างบวบเก่าอะนะพี่น้อง อันนี้ก็ไม้เก่าๆ เดี๋ยวก็หาอันที่แข็งแรงมาซ้อนอีก ทำข้างด้านบนเนาะ เดี๋ยวเขาเริ่มดอกแล้วล่ะ อันนี้สุกแล้วนี่ แก้วมังกร เลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงว่าสวนโคกมืดนี่มีหยังพี่น้อง หลักๆแน่ก็คือสวนมะพร้าว 200 ต้น 200 กว่าต้นเนาะ รองลงมาก็กล้วยก็200นี่แหละประมาณนี้แหละ รวมทั้งอันเก่านำ ลิ้นจี่ หมากเขียบก็หลายหมากม่วงพี่น้องผสมผสาน อยากกินหยังก็ปลูกไป กำลังติดดอกอีกเนาะ แก้วมังกรเฮาก็ได้ ไผมักกินก็น่าปลูกไว้พี่น้องดีกว่าซื้อเขา ซื้อเขาก็บ่แพงดอก แต่ว่ามันบ่แซ่บ คือเฮาปลูกเนาะ เขาผัดยังบ่แก่ปานใดก็มาบ่มไว้ขายละ รสบ่หวาน เฮาปลูกเองกินเอง ปลอดสารปลอดภัยเนาะพี่น้อง อันนี้คือข่าน้อยพี่น้องที่ Yaisom เคยทำคลิปก่อนๆนู้น ถอนหญ้าในนาปลูกข่าในสวนมั้ง มาปลูกข่าในสวนนี่ ข่าน้อย ขุดง่ายๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาปุ๋ยคอกลงเศษหญ้าลงก่อนปลูกนะ ขุดเป็นหลุม แต่กินกะ กินนะ กินข่านี่ บ่ค่อยหอมเหมือนข่าใหญ่เนาะ บ่คือข่าใหญ่พี่น้อง หมากหุ่งด้านนี้กะเบิดรุ่นแล้ว <laughs> เหลือแต่ปลายซี่กระเดอยู่ วิวยามแลงพี่น้องสวยงามบ่ สีทอง ฟ้าสีทอง มาเบิ่งมาชมนำกันนี่แหละเกษตรแฟมิลี่สวนโคกมืด ด้านนี้ก็ลิ้นจี่ปลูกใหม่พี่น้อง สวนพริกก็ปล่อยแล้ว แต่ก่อนเป็นป่าพี่น้อง ป่าโคกมืด ก็บุกเบิก มาเฮ็ดสวนมันก่อนทีแรก ประมาณ 3-4 ปีนี่แหละ แล้วก็จั่งเฮ็ดสวนมะพร้าวเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เลี้ยงวัว ทำสวนมะพร้าว แล้วก็ มักนัด เกือบลืม สับปะรดก็ปลูกไว้กินเองพี่น้องเอ้ย สวนมะพร้าวนี่ก็เป็นหลัก เลี้ยงงัว ว่าสิเลี้ยงหมูก็ยังบ่ได้เลี้ยงอยู่พี่น้อง <laughs> มีแต่อันอยากเฮ็ดสองเฒ่าเพิ่นกะ อันนี้แหละสวนโคกมืดพี่น้อง นี่ก็พามาเบิ่งคอกไก่พี่น้องยามแลง เปิดไฟไล่ยุง สิเผาขี้แกบไล่ยุงซอยอยู่พี่น้อง เผาแกลบไล่ยุง แกลบจากโรงสีนี่ล่ะ ใช้ประโยชน์ เอามาผสมขี้งัวนำ แกลบเผานี่เราก็ไปผสม เวลาปลูกต้นไม้ต้นตอกก็แกลบดำ แกลบเผา